หลังจากที่ลิเวอร์พูลนะครับได้ตัวอเล็กซิสแม็คอลิสเตอร์มาแล้วนะครับซึ่งมีกระแสข่าวผู้เล่นหลายคนนะครับกำลังอยู่บนหน้าสื่ออย่างนี้เต็มไปหมดวันนี้จะมาสรุปมีสายข่าวอย่างฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับได้ออกมาบอกเอาไว้เช่นนี้ว่าหลังจากที่ได้ตัวแม็คอลิสเตอร์มาอยู่กับลิเวอร์พูลแล้วลิเวอร์พูลยังเล็งที่จะคว้าตัวมิดฟิลด์อีก2คนโดยมีออปชั่นในการที่จะซื้อเซนเตอร์แบ็กนั่นหมายความว่าในตลาดตอนนี้นะครับ3ตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลจะสามารถคว้าตัวเข้ามาสู่ทีมได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องไปโฟกัสกันชื่อที่เหลืออยู่ตอนนี้ก็คือในตำแหน่งมิดฟิลด์ก็คงจะเป็นเคเฟรนตูรามที่น่าจะมาแรงที่สุดมีความคืบหน้าหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นมาขณะเดียวกันกระแสที่แผ่วลงไปนะครับเป็นมานูโกเน่ยังมีกาบรีเวกาอีกคนหนึ่งนะครับที่ดูเหมือนว่ากระแสค่อนข้างจะดีมิดฟิลด์ดาวรุ่งวัยแค่ 21 ปีชาวสเปนถูกจับตามองว่าในอนาคตข้างหน้านั้นก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะในระดับแถวหน้าของโลกได้เหมือนกันซึ่งถ้าในเวลานี้ลิเวอร์พูลสามารถไปเอามาจากเซลตาบีโก้ได้ก็น่าจะเป็นการสะสมขุมกำลังอนาคตเอาไว้ตามโปรเจกต์ที่ตัวเองต้องการได้ขณะเดียวกันในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กมีการบอกใบ้ไว้เล็กน้อยว่าตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กที่ลิเวอร์พูลต้องการนั้นถูกพุ่งเป้าไปที่เซนเตอร์แบ็กที่ถนัดทางด้านเท้าซ้ายด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเอาตามนี้จริงๆนะครับในหน้าข่าวมิกกี้ฟานเดอร์เฟนนี่น่าจะเป็นคนที่ใกล้เคียงมากที่สุดคนหนึ่งเพราะว่านอกจากจะเป็นนักเตะจากโวล์ฟบวกแล้วนี่คือนักเตะที่ยอร์กชมัคเคอร์คว้าตัวมาเองเป็นคนที่ซื้อมาอยู่กับโวล์ฟบวกแล้วถ้าจะต้องไปดึงลูกศิษย์เก่ามาร่วมงานกันที่ลิเวอร์พูลมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะฉะนั้นในหน้าข่าวตอนนี้ลิเวอร์พูลเองไม่ได้มีใครที่จะเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ถนัดทางด้านเท้าซ้ายเลยนอกจากมิกกี้ฟานเดอร์เฟนเพราะฉะนั้นมาดูกันว่าที่สุดแล้วยอร์กชมัคเคอร์จะเดินแผนตามที่สื่อหลายๆสื่อเพ่งเล็งไปที่มิกกี้ฟานเดอร์เฟนหรือเปล่าเพียงแต่ช่วงนี้นะครับอาจจะยังเงียบๆไปซึ่งต้องมาคอยดูเพราะว่าศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอะไรต่างๆเพิ่งจะปิดฉากลงไปมาดูกันว่าที่สุดแล้วนะครับมิดฟิลด์2ตัวแล้วก็เซนเตอร์แบ็กอีก1คนที่เขาว่ากันว่าจะถนัดเท้าซ้ายจะเป็นใครและอย่าลืมมาดูกันว่าวิธีในการที่ลิเวอร์พูลจะบริหารจัดการเรื่อง homegrown ซึ่งสำคัญเหมือนกันจะจบลงด้วยแบบไหนมีความคืบหน้าเมื่อไหร่แปะจะเอามาเสนอกันที่นี่เหมือนเดิมเป็นประจำทุกวัน